ตามที่นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้สั่งบูรณาการทั้งหน่วยงานระดับภูมิภาคที่เกี่ยวข้องและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ร่วมกันพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาคลองน้ำใสเพื่อเพิ่มช่องทางการระบายน้ำป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตฝั่งตะวันตกของเขตอำเภอเมืองจันทบุรีที่ครอบคลุมพื้นที่และส่งผลกระทบต่อประชาชนในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างเทศบาลเมืองจันทบุรีเทศบาลค่ายเนินวงและองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างมีการนำเครื่องจักรระดมจิตอาสาช่วยกันทำความสะอาดกำจัดเศษสวะขยะวัชพืชและสิ่งกีดขวางการลุกล้ำลำน้ำสองฝั่งคลองน้ำใสในวันนี้นายพยับสมใจนึกรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจันทบุรีได้ลงเรือสำรวจความเรียบร้อยหลังจากที่จังหวัดได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาจนเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของคลองน้ำใสได้อย่างชัดเจนจากตลาดเจริญสุขถึงปลายคลองน้ำใสกระแสน้ำคลองสามารถที่จะไหลถ่ายเทออกสู่ทะเลได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นวัชพืชขยะต้นไม้กิ่งไม้ทั้งในน้ำและต้นไม้ที่เคยเป็นอุปสรรคในการกีดขวางการระบายน้ำได้ถูกกำจัดจนทำให้แนวคลองทั้งสองฝั่งนั้นสะอาดร่มรื่นถึงแม้ว่าจะมีกอผักตบชวาและต้นไม้บางแห่งที่ล้มลงมาเพิ่มเติมทางเทศบาลเมืองจะรีบส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการกำจัดเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะมีฝนตกลงมาช่วงหลังจากนี้